ผีป่าดอยดัง ไม่ใช่วิญญาณร้ายสำหรับชาวลาหู แต่เป็นวิญญาณป่าที่ชาวลาหู หรือชาวเขาเผ่ามูเซอร์ในหมู่บ้านลิไข่ตำบลนางแลในจังหวัดเชียงราย เชื่อกันมาตลอดว่า ยามใดหรือใครก็ตาม หากได้ก้าวย่างล่วงละเมิดรุกล้ำเข้าไป ในเขตแดนหวงห้ามเบื้องหน้านี้แล้ว คณะใดหรือใครคนนั้น จะต้องอาถรรพ์จากป่า ทำให้เจ็บป่วยหรือหลงป่าหาทางออกจากยอดดอยศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไม่ได้ ก่อนเดินทางจึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องจัดหาเครื่องเซ่นไหว้มาทำพิธี เพื่อบอกขมาลาโทษกับผีป่าดอยดัง วิญญาณป่าผู้พิทักษ์รักษาแผ่นดินต้องห้ามแห่งนี้
นอนกันกินกันนี่ไม่นอนปัก หน่อยก็
ในการทำงานกับชาวเขาเผ่ามูเซอร์ สิ่งหนึ่งที่คนเมืองอย่างพวกเราไม่ควรมองข้าม คือการเรียนรู้และมีความเข้าใจถึงข้อพึงปฏิบัติต่อกันในชีวิตประจำวันของชนเผ่า มูเซอร์มีความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ หากพบสิ่งใดๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่มีสิ่งผิดปกติไปจากชีวิตประจำวัน แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่สำหรับชาวมูเซอร์ซึ่งเรียกตนเองว่าลาหูแล้ว พวกเขาทุกๆคนจะมีความเชื่อตรงกันว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นการกระทำอันเนื่องมาจากภูตผี
Ve te leh ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ le le maˇ naˬ maˇ gawˬ te leh ngaˬ
เป็นวิญญาณ ผู้ปกป้อง หรืออาจเป็นปีศาจร้ายที่สิงสู่ใน บ้านเรือน
chehˇ sha cawˬ sha te leh chi meh
ในหมู่บ้าน
te leh meh te peuˬ
เช่นเดียวกับความเชื่อเรื่องผี ป่าผี
yaꞈ nyi k'o nyi haˉ gaˬ leh yaꞈ suhˍ htaˇ,
ดอย ผีน้ำ ผีพายุ
awˬ ha pa k'oˆ k'o k'awꞈ ha pa leh
และผีฟ้า
kuˇ hpaˇ te leh yaꞈ nyi gaˬ la ve
ซึ่งจะต้องประกอบพิธีทำบุญเลี้ยงผีหรือ ไล่ผีอยู่เป็นประจำ
G'a k'oˆ laˇ hk'e le te leh yaꞈ nyi teˇ k'o k'awꞈ ha lehˬ ha k'a tcuh ma k'awꞈ taˆ la leh na yawˇ pawˍ lo maˇ k'oˆ leh ผู้สื่อข่าว maˇ k'oˆ teˇ g'aˇ le le laˬ leh ha k'a leh ha k'a te leh yaꞈ nyi k'o kaꞈ k'awꞈ taˆ laˇ ve k'o yaꞈ nyi
พิธีทำบุญเลี้ยงผีครั้งนี้
maˇ naˬ maˇ
พวกเราจัดขึ้นตามคำร้องขอ
a meh dawˇ k'o tcuh g'a caˇ laˇ, a meh te k'o tcuh g'a caˇ laˇ yaꞈ
ของโยธินวุฒิบุญชัย ชาวลาหูจากหมู่บ้านลิไข่ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นผู้นำทางให้คณะเราวันนี้
ลงออกมานี่เนาะ
อาถรรพ์ป่าจะมีจริงหรือไม่เรายังไม่อาจตอบได้ แต่การเดินทางครั้งสำคัญนี้จะต้องไม่เกิดอุปสรรคสำหรับทริปใหม่ จากรายการส่องโลก ซึ่งวันนี้เรา ได้นำท่านผู้ชมเดินทางมาที่ตำบลนางแลในจังหวัดเชียงราย เพื่อพิสูจน์เรื่องราวเร้นลับเกี่ยวกับคำร่ำลือ เรื่องการค้นพบดินแดนประหลาดบนยอดดอยอาถรรพ์ ที่จะส่งเสียงร้องครืนครางกระหึ่มดังทุกครั้งหากมีคนเหยียบย่างเข้าไป ปรากฏการณ์ที่สร้างความสงสัยต่อชาวมูเซอร์มาหลายชั่วอายุ และกลายเป็นที่กล่าวขานถึงชื่อดอยดังแห่งเทือกเขานางแล ที่หมายของการเดินทางครั้งนี้ จากทีมงานส่องโลก โปรดติดตามชมในช่วงต่อไป ดอยดังเป็นชื่อยอดดอยลูกหนึ่งในเทือกเดียวกับทิวนางแล ที่แม้แต่ชาวเชียงรายในพื้นที่เอง ก็คงมีอยู่ไม่น้อยที่ไม่เคยได้ยินหรือรู้จักชื่อนี้มาก่อน แต่ดอยดังปรากฏเป็นข่าวครึกโครมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา จากปรากฏการณ์ประหลาดที่ค้นพบว่า พื้นที่บริเวณยอดดอยลูกนี้มีความพิสดารไม่เหมือนที่อื่นๆตรงที่ เมื่อใครเดินทางไปถึงก็จะได้ยินเสียงการย่ำเท้าของตนเองดังกังวานขึ้นมา เสียงดังที่ว่านี้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จะด้วยลักษณะพิเศษทางธรณีวิทยา หรือจะเป็นด้วยเหตุผลใดก็ตาม ผู้บุกเบิกพิชิตดอยดังมาก่อนแล้วได้กล่าวขวัญถึงปรากฏการณ์นี้ว่า เป็นดอยเพียงแห่งเดียวเท่านั้น ถ้าใครเดินผ่าน ก็จะเกิดเสียงธรณีดังบึงบึง คล้ายเสียงคนเอากระบอกไม้ไผ่มาเคาะพื้นให้เกิดเป็นทำนองเพลง การบรรเลงเพลงกระทุ้งไม้จากกระบอกไม้ไผ่ตามแบบฉบับของชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาบนยอดดอยของจังหวัดเชียงราย คงเป็นสิ่งเดียวที่พวกเราพอจะนำมาเปรียบเทียบได้ กับปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนยอดดอยดัง ซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปพิสูจน์ความจริงให้เห็นได้ ต้นไผ่สำหรับชาวไทยภูเขาทุกเผ่า มันคือต้นไม้แห่งชีวิต เป็นพันไม้ตระกูลหญ้าที่เกิดขึ้นทดแทนไม้ป่ายืนต้นแทบทุกดงดอย ต้นไผ่จึงมีความผูกพันเกี่ยวข้องกับชีวิตบนดอยสูงตั้งแต่เริ่มต้นตั้งรกราก เราจะเห็นชาวเขาเหล่านี้นำต้นไผ่มาสร้างบ้าน
ไฟครับใส่ ใส่ฟืน
มาสานเป็นเครื่องเรือน
เตาไฟใช่ไหมฮะ
มาใช้เป็นด้ามพระ
เป็นเตาไฟ แล้วใส่เสร็จ
หรือแม้กระทั่งเครื่องดนตรี
จุดไฟ ตั้ง
กระบอกไม้ที่ตัดออกเป็นท่อนๆจะถูกนำมาบรรเลงเพลงเข้าจังหวะประกอบท่าระบำ ที่สาวๆชาวอาคาเหล่านี้ ล้อมวงร่ายรำกันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงในช่วงเทศกาลโลชิงช้า เมื่อนึกถึงเพลงกระทุ้งไม้ของชาวอาข่า ก็ยิ่งทำให้พวกเรานึกถึงบรรยากาศก่อนๆของชาวอาข่าบ้านสามัคคีเก่า บ้านอาข่าบนยอดดอย ซึ่งทีมงานเราเคยเดินเท้าย่ำดอย บุกไปถึงถิ่นเดิมเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ยุคนั้นบรรยากาศของพิธีโลชิงช้าในหมู่บ้านสามัคคีเก่าช่างศักดิ์สิทธิ์ ความไกลห่างจากถนนหนทาง ทำให้การเดินเท้าขึ้นยอดดอยตุง ในยุคที่ดอยตุงยังไม่ได้ตัดทางลอยฟ้า ดูขลังกว่าปัจจุบันนี้มาก ถึงแม้หมู่บ้านสามัคคีเก่าแห่งนี้จะอยู่ไกลสุดแสนไกล อยู่สูงจนสุดแสนหอบ ก็ยังย่างกรายไปไม่ถึง แต่เมื่อไปถึงบทนั้นแล้ว ความเหน็ดเหนื่อยก็มาลายหาย เพราะได้พบน้ำใจไมตรีจากเพื่อนชาวอาข่า ที่ให้การต้อนรับแขกแปลกหน้า ด้วยการรับรองอย่างอบอุ่น จนทำให้ค่ำคืนที่แสนหนาว ผ่านหนาวไปจนสว่างคาตาจากงานรื่นเริงที่ชาวอาข่าจัดขึ้น ตั้งแต่ค่ำคืนจนถึงรุ่งสาง ปัจจุบันถนนลอยฟ้าตัดมาจนถึงหมู่บ้านสามัคคีเก่าแล้ว มันทำให้ความเจริญติดเกียร์ขึ้นไปถึงยอดดอยอย่างรวดเร็ว ความเจริญอาจทำให้การเดินทางรวดเร็วกว่าก่อน แต่เวลาเดียวกัน มันก็ได้มาลายบรรยากาศก่อนๆไปด้วย คงเหลือแต่เพียงเพื่อนเก่าของเรา ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นพ่อหลวงของชาวอาข่าในหมู่บ้านสามัคคีเก่า ปีใหม่ที่ผ่านมา ทีมงานของเราจะได้มาตามคำเชิญของพ่อหลวงอาภา ซึ่งได้จัดงานเทศกาลหนอนไม้ไผ่บนดอยตุง หนอนไม้คือตัวดักแด้ของผีเสื้อป่าชนิดหนึ่ง ซึ่งธรรมชาติของการขยายพันธุ์ พวกมันจะวางไข่ในกระบอกไม้ไผ่เพื่อให้ดักแด้ฟักตัว หนอนไม้ไผ่เคยเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวเขา เป็นแหล่งโปรตีนธรรมชาติที่เกิดขึ้นในความอุดมสมบูรณ์ของป่าไผ่บนดอยสูง งานเทศกาลหนอนไม้ไผ่เป็นงานเทศกาลประจำปีของชาวอาข่าบ้านสามัคคีเก่า ที่อำเภอแม่ฟ้าหลวง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่า ฤดูการหาหนอนไม้ไผ่เริ่มขึ้นอีกครั้ง เพื่อแจ้งให้ลูกค้าจากในเมืองได้ทราบ เตรียมเงินไว้ซื้อหนอนไม้ หรือสิ่งที่พวกเราคนเมืองเรียกกันว่ารถด่วน อาหารจานเด็ดราคาแพง ที่ซื้อขายกันบนยอดดอย ด้วยราคาสูงถึงกิโลกรัมละ 400 บาท แพงเสียกว่าราคาสันในเกรด A ที่ขายกันตามซูเปอร์มาร์เก็ตซะอีก งานนี้พ่อหลวงอาผาจึงจัดการแสดงพื้นเมืองของชาวอาข่ามาประชัน พร้อมทั้งมีการสาธิตวิธีปรุงหนอนไม้ไผ่ตามหลักโภชนาการหลายประเภท โดยคณะครูดอยจากโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนศรีสมวงศ์ ซึ่งคิดหาตำราอาหารจานด่วนมาให้พวกเราได้ลองชิม
มาแล้วมั้งฮะ แล้วก็มีอยู่คนหนึ่งเป็นชาวเขาที่เขาบอกวันนั้นนะเขาว่า เคยเห็นมาตั้งนานละนะ ที่แรกก็ไม่เชื่อกันนะลองขึ้นไปดูอะไปกระแทกกระทุ้งดูดังจริงๆ ก็
ทีมงานส่องโลกเดินทางมาที่บ้านผู้ใหญ่สวยกันติบ
เลยตั้งชื่อว่าเป็นดอยดัง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่7ตำบลนางแลจังหวัดเชียงราย
มัน ตั้งนานแล้วฮะ
สถานที่นัดหมายกับคณะสำรวจ
กล่าวขานกันมาตั้งนาน
ของนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนางแล โดยนายสุรินทร์เขื่อนเพชรผู้นำทีมเข้าสำรวจพื้นที่พิศวงนี้อย่างเป็นทางการคณะแรก
ในส่วนของผู้นำท้องถิ่นเนี่ยเพิ่งขึ้นไปสัมผัส แล้วก็จน
บ้านของผู้ใหญ่สวยอยู่ห่างจากหมู่บ้านลิไข่ของชาวลาหู
ได้ข้อมูลอะไรลึกๆลงมา
ซึ่งเป็นทางขึ้นดอยดังเพียง2 กิโลเมตร
แล้วก็มีหน่วยงาน
แต่เจ้าตัวยอมรับกับพวกเราว่า
ที่ขึ้นไปวิจัยก็หลายหน่วยงานอยู่ที่ขึ้นไปวิจัย
เกิดมาจนถึงอายุ 49 ปีนี้เพิ่งเคยได้ยินเรื่องดอยดัง
เขาบอกว่าเมื่อ
ก็เพราะฟังมาจากปากของผู้เฒ่าชาวลาหู
สมัยเมื่อก่อนโน้นเนี่ยมันเป็นภูเขาไฟเขาบอก
ในหมู่บ้านลิไข่เมื่อไม่นานนี้เอง
แถวหินก้อนหิน
ตำบลนางแหล่เป็นตำบลที่แยกมาจากตำบลบ้านดูเมื่อปีพุทธศักราช 2517 และได้รับการยกฐานะจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ 30 มกราคม ปี 2539 ปัจจุบันมีนายสุรินทร์เขื่อนเพชรเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารราชการส่วนท้องถิ่นที่มีความแข็งขัน ต้องการพัฒนาท้องถิ่นตนเองให้เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ ทางเดินป่าขึ้นสู่ดอยดังเป็นทางเดินป่าสายเก่าของชาวลาหู ซึ่งมีความชำนาญในการเดินเท้าไต่ความสูง เส้นทางขึ้นเขาจึงค่อนข้างลาดชันยากต่อการเดิน พื้นที่ป่าดงส่วนนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติดอยนางแล จึงมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มาก
อย่างเขาเลี้ยงเจ้าที่นี่จะถ่ายไหมหรือไม่ต้อง
โดยเฉพาะสัตว์กีบจำพวกเก้งและหมูป่า
ฮะ ก็ถ่าย
ระหว่างทางผู้ช่วยโยธินซึ่งเป็นชาวลาหูที่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้อย่างดี ได้ชี้ให้เราดูพืชสมุนไพรและไม้ป่ายืนต้นหลายชนิดที่สามารถรับประทานหรือนำส่วนต่างๆของพืชเหล่านั้นมาปรุงยาได้ เพื่อให้เราได้ถ่ายภาพ
เอาลักไว้กับอัน
โดยเขาบอกกับเราว่า
วันนั้น อะไรเจ็บเขี้ยวอย่างนี้เนาะ
ป่าดอยนางแลเป็นแหล่งกำเนิดพืชสมุนไพรหลายร้อยชนิด
ครับ
ซึ่งหมอพื้นบ้านชาวลาหูรู้จักนำมาใช้ประโยชน์
นี่นะ
ป่าดิบเขาบนดอยดัง แม้จะเคยถูกแผ้วถางมาก่อน แต่สภาพป่าก็สามารถกลับคืนมาสู่ความสมบูรณ์ได้อย่างรวดเร็ว
อันนี้มันมีตัวผู้ตัวแม่นะช่วย
ตามเส้นทางขึ้นสู่ยอดดอยดัง
ตัวแม่นี่
จึงหลงเหลือไม้ป่ายืนต้นอยู่หนาแน่น ไม้บางต้นเช่นมะเดื่อป่า
กินไหนมันกินไหน กินได้หมดเลย
ลูกที่สุกงอมของมัน
ถ้าเอา
ก็เป็นอาหารขบเคี้ยวระหว่างทางได้
เนี่ย พวกยาน่ะนี่นะข้อสมุนไพร
มันเป็นยาแล้วนี่
นะ
มันเป็นยา
เนี่ย
ลานดินกว้างที่ระดับความสูง 1,167 เมตร ตรงพิกัด UMT 47Q 583518 2217323
นะ
คือพื้นที่ซึ่งเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติของเสียงก้องธรณี อันเป็นชื่อเสียงของดอยดัง ดอยดัง คือพื้นดินที่บังเกิดเสียงก๊กก้องดังทุกครั้งเมื่อก้าวย่ำผู้ค้นพบมันคนแรกเป็นพรานเฒ่าชาวลาหูในหมู่บ้านลิไข่ ที่บังเอิญเดินผ่านพื้นดินบริเวณนี้เมื่อ60 ปีก่อน เมื่อแรกนั้นไม่มีชาวลาหูคนใดคิดว่าดอยดังเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากใต้พื้นดินบริเวณนี้มีโพรงหิน อันเนื่องมาจากยอดดอยลูกนี้เคยเป็นภูเขาไฟโบราณมาก่อน การเกิดโพรงหินของภูเขาไฟ เมื่อถูกตะกอนซากสะสมของต้นไม้สะสมนานปีเข้า พื้นดินเดิมจึงถูกทับถมสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเมตร แต่มันก็ยังทำให้ชั้นโพรงหินข้างใต้สามารถสะท้อนเสียงก้าวย่ำที่ดังกึกก้องได้ดังเดิม ดอยดังจึงเป็นภูเขาที่เกิดจากภูเขาไฟในยุคโบราณ ซึ่งทำให้ภายใต้พื้นดินมีชั้นโพรงหิน ลักษณะคล้ายกลองที่สามารถสร้างเสียงสะท้อนออกมาได้ แต่ใช่ว่ายอดเขาทั้งดอยบริเวณจะดังกึกก้องเหมือนกันไปหมด จากการตรวจสอบอย่างละเอียดของนักสำรวจทางธรณีวิทยาคณะแรกพบว่า พื้นที่ซึ่งทำให้เกิดเสียงดังสะท้อนกึกก้องออกมาได้นั้น มีพื้นที่ที่เป็นวงจำกัดอยู่เพียง200 กว่าตารางเมตรเท่านั้น และจะพบสิ่งที่เป็นดอยดังได้แต่เฉพาะไหล่ดอยที่ระดับความสูง 1,167 เมตรเพียงบริเวณเดียว สิ่งเร้นลับบนดอยดัง ไม่ได้มีเพียงพื้นดอยที่ใครเดินเหยียบย่ำแล้วจะเกิดเสียงดังเท่านั้น เมื่อคณะเราเดินขึ้นยอดเขาขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุดที่ระดับความสูง 1,251 เมตร ตรงพิกัด UTM 47Q 583090 2217651 ณ จุดนี้และห่างออกไปทางทิศใต้อีกราว 10 เมตร สิ่งที่ค้นพบบนยอดดอยคือ กองหินที่ชาวลาหูเชื่อว่าเป็นหมายลายแทงหิน หมายลายแทงหินคือก้อนหินสองก้อนขนาดใหญ่ซึ่งถูกมนุษย์แกะสลักเป็นรูปวงกลม มีจุดตรงกลางและเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ลักษณะคล้ายเครื่องหมายแสดงที่ตั้ง หรือที่ซ่อนอะไรบางสิ่งไว้ให้เป็นปริศนา ปริศนาจากหมายลายแทงหินซึ่งไม่ทราบความเป็นมาและไม่ทราบว่าใครเป็นผู้มาแกะสลักหินเป็นลายแทงไว้ ทำให้พรานป่าที่เดินทางมาพบลายแทง ได้ขุดหลุมดินขนาดใหญ่เพื่อค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่อาจซุกซ่อนไว้มาก่อน
ชาวเขาครับ
ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครบอกได้ว่า
เล่าแต่ก่อนไปว่าข้างบนเนี่ย
หมายลายแทงหินเป็นลายแทงของผู้ใด
มันมีลายแทงอยู่ไม่รู้ว่าเป็นลายแทงอะไร
ใครเป็นผู้มาสลักทิ้งไว้บนยอดดอยร้าง
หลายๆกลุ่มก็ขึ้นมาดูนะครับก็คิดไม่ออกว่ามันเป็นอะไร
และใครเป็นผู้ค้นพบคนแรก หรือใครที่ค้นพบคนแรก และได้ขุดหลุมเพื่อค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ ได้ค้นพบอะไรบ้าง ปริศนานี้ยังไม่มีคำตอบ แต่สิ่งที่บอกได้คือ ชาวลาหูที่บ้านลิไข่เอง ก็ยังไม่เคยทราบมาก่อนว่า บนยอดดอยดังเป็นที่ซ่อนสมบัติโบราณ เนื่องจากชาวลาหูทุกคนต่างมีความเชื่อเรื่องผีป่าบนดอยดัง ยอดดอยซึ่งมีเสียงลั่นคำรามของปีศาจร้าย และเป็นเขตแดนหวงห้ามที่ชาวลาหูทุกคนไม่กล้ามาเหยียบย่าง